ไปหน่อยได้ไหม
เอ้ยรถสองคันนี้ไม่ออกเว้ย จะกันน้ำท่วมมันแหละ
ฝนไม่มีช่วงฝน
เพิ่งเริ่มขึ้น
ขึ้น
ขึ้นอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดินไปร้านยาให้หน่อย
โอ้
เริ่มไปถึงเข่าแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำระดับน้ำเพิ่งจะเริ่มขึ้นมาเองนะครับ เรามาดูข้างในกันครับ ใครอยู่ปะ
ไปยังไงแม่มันก็ต้องขึ้นไปเลย
ตรงนี้คือระดับน้ำนี่คือสูงที่สุด
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องยกแต่ยกเครื่องซักผ้าแล้วอะไรแล้ว
ของพี่เก็บเรียบร้อยยกทันไหม
ยัง
ตอนน้ำมานี่คือไม่ทัน
มันยังไม่ ก็นั่งดูน้ำอยู่ นี่ไม่ได้น้ำลงแล้วเนี่ย แค่น้ำกระเพื่อมน้ำยังขึ้นเรื่อยๆอยู่
อันนี้คือ
นี่เขามีที่ขึ้นชั้นสองครับ
อ๋อคืออยู่ข้างบนกันหมดใช่ไหมพี่อ๋อ ส่วนใหญ่ นี่พี่อยู่กับกี่คนแล้วครับเนี่ย ที่พี่บ้านพี่ที่พี่อยู่ครับ
มีสองคน
มีคนแก่ผู้สูงอายุอะไรไหมพี่ นี่แสดงว่าถ้าเกิดมันดึกกว่านี้มันจะยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ พัง
อ๋อ รู้ว่าน้ำดันซะแบบโอ้โหไม่ใช่เนาะ
พังแล้วมันยังไม่มีใครทำ
ไปเรื่อยๆนะ มันไม่ได้ว่ามันขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่
หมดแล้ว
อันนี้มาจาก สองพี่เขามาจากไหนอ่ะช่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวจูไปเดี๋ยวเกิดต้นเลย
ดีนะมันจะ อย่าเดินเร็วมากเดี๋ยวหล่นไป
เดินตามผมมา
เดี๋ยวหมาจะพาไปก็ได้
ที่ฝา ที่ฝาไม่เป็นไรตรงนั้น เนี่ยดูแล้วดูเรือมันวิ่งกันเนี่ย เดินตามผม เนี่ย
อันนี้ใครอะคะอบต
ไม่ใช่ศูนย์กลาง
อ๋อ
ส่วนกลางจาก
อ๋อ
มีคนตกไปบ้างยังครับพี่ พื้นที่คนพื้นที่ไม่ตกนะ อันนี้มีข้าวของได้รับความเสียหายไหมครับพี่
ยังค่ะยัง
ตอนนี้เราเตรียมหนุนพื้นไว้ก่อนเนาะ
ใช่มันเป็นวันแรกที่เยอะเมื่อวานไม่เยอะ
เดินไปดูได้ในเลยนะ น้อยพาไปดูเลยนะ
ฮะ
พาดูใน
ดีแล้วมีคนเห็นถ้าไม่มีเห็นแกฆ่าตัวตายไปแล้ว
เดี๋ยวอยู่คนเดียวด้วย
อยู่คนเดียวแล้วของเขิงเป็นไงตา ของพังไหมเสียหายไหม
ของก็ไม่มีย้ายขึ้นก่อนไง
อ๋อเราย้ายขึ้นทัน
ย้ายขึ้นก่อน
หลับไปตื่นมาลงมาน้ำแค่ตะตุ่มแล้ว ก็ตกใจไปเก็บข้าวเก็บของเก็บอะไรขึ้นในไว้มันนู้นหมดเนี่ยเก็บตู้เก็บอะไรพวกเนี้ยเข้าที่มันท่วม
ไม่ทันตั้งตัวเลยว่างั้น
ก็ประมาณไม่แทบจำตัวแทบจะไม่ติดเลยมันมาไวมาก
ขึ้นเร็วมากใช่ไหม
ขึ้นเร็วมาก
ซึ่งจากปกติที่ผ่านมาเนี่ยครับระดับน้ำสูงประมาณไหนครับ
ประมาณแค่ตะตุ่มนั่นเองตะตุ่มเนี่ยฮะตะตุ่ม
ไม่สูงมากใช่ไหมครับ
ไม่สูงมากขนาดนี้ฮะตอนนี้มันมาแข้งนะเกือบถึงหัวเข่าฮะ
ครับผม
แต่วันนี้มามากไปข้างบนหมดเลย
อันนี้เบื้องต้นนี้คุณตาได้ทำการขนของขึ้นไปไว้ก่อนแล้วหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ก็เตรียมไว้บ้างแล้วนะเตรียมไว้ข้างบนบ้างแล้ว แต่ว่านึกว่าจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะฮะนึกว่าจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้
แล้วมันขึ้นไวด้วยนะ
แต่วันนี้มาไวมากเลยฮะประมาณสัก ชั่วโมงกว่าเนี่ยมันมาปุ๊บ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 ขนแทบจะไม่ทันที่เรานั่นไว้อะ พอดีอยู่สองคนเดี๋ยวของมันหนักเลยมันหนักก็ช่วยเราสองคน
ครับผม
ถ้าไม่อยู่กับแฟนก็แย่เหมือนกันนะ
เบื้องต้น ภายในบ้านได้มีอะไรเสียหายบ้างไหมคุณตา
ก็ไม่มีมีตู้มีเตียงมีอะไรพวกนี้นะฮะพวกตู้เตียงแล้วก็
ของไม้
ที่เป็นไม้ฮะตู้เตียงที่เป็นไม้ แล้วก็เสื่อน้ำมันที่เราปูไว้เนี่ยก็หมดเลยเนี่ยเก็บไม่ทันเสื่อน้ำมันในห้องเนี้ย
ครับผมอ๋อในห้องนอนแล้วคุณตา
ในห้องนอนเก็บไม่ทันเลยครับท่วมจนกระทั่งเก็บไม่ทันนะเนี่ย ในห้องนอนเสื่อน้ำมันเก็บไม่ทันเลยเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย
มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับน้ำตอนนี้สถานการณ์น้ำตอนนี้บ้างไหมครับมันจะสูงขึ้นหรือมันจะเหมือนปี
พวกเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับอุตุต่างๆ
ครับผม
เขาบอกว่าปีนี้จะท่วมแต่คงไม่ถึง54หรอกอะไรอย่างเงี้ย
เราเบื้องต้นนี้เรามีวิธีการเตรียมรับมืออย่างไรบ้างครับ
ก็เตรียมผมก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของ เตรียมอันไหนมันมาเราก็เตรียมไว้ก่อนเลยอ่ะที่มันยกง่ายๆอย่างเสื้อผ้าต่างๆในตู้อะไรเงี้ยงูผมไม่เคยโดนงูกัดเลย
ที่เวลาน้ำท่วมนะคุณ
น้ำท่วมเนี่ยไม่อินก่อนไม่มีเขื่อนใช่ไหมไม่มีเขื่อนอันตรายมากเพราะว่า มันจะมีสวะมันจะมีเศษสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยมาเยอะมากเลยมันจะเข้ามาติดบ้าน อยากจะให้ไปช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนมากมากกว่าผมเยอะ ครับชุมชนภายในพื้นที่เขตริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่งนะครับ แต่สำหรับผมแล้วคงจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายเพราะว่าตรงนี้เรามีบำนาญกินใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ช่วยเหลือตัวเองพอจะได้ก็อยากจะให้หน่วยงานต่างๆไปช่วยเหลือผู้ที่ ที่ยากจนจริงๆอ่ะอย่างเช่นเขาหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ผลกระทบจากน้ำ
นะผมเพื่อนเขาทำอะไรไม่ได้ไงหาเช้ากินค่ำแต่ผมที่ผมก็ยังมีบำนาญกินอะไรกิน ก็พอดูแลได้ใช่ไหมฮะตรงนี้ก็อยากจะให้ ไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมากกับผม แต่ว่าตรงเนี้ย ของผมก็เป็นหนึ่งบ้านในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่วมไปเยอะเพราะว่าอยู่ริมติดแม่น้ำ
อ๋อครับ
ครับ
ตรงเนี้ย
วันนี้สถานการณ์น้ำที่ขึ้นมาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่มันเร็วกว่าทุกวัน
เร็วกว่าทุกวันเลยค่ะ ปกติแล้ว ยังมีเวลาได้อาบน้ำกันตอน5 โมงเนี้ย วันนี้ไม่มีเวลาเลยพอบ่าย 3อะไรออกมาดู แค่ตะตุ่มแล้วมาดูอีกทีนี่ มาถึงนี่แล้วเนี่ย
เราได้เก็บของเก็บอะไรทันไหมพี่
ก็ทันมั่งเพราะว่า เราทยอยเก็บไง
ก่อนหน้านี้เรายกของหนีไว้อยู่แล้ว
ใช่
ครับผม
แล้วเนี่ยมันก็เป็นมาแบบมาดูแลแบบ สารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านแถวเนี้ยแหละ เพราะว่าเป็นอย่างนี้ ทุกปีเลยอ่ะ <laughs> ทำยังไงมันสูงแล้วมันก็ต้องสูงตามเนี่ย บ้านทำสูงกันไหนมันก็น้ำมันก็ท่วมอ่ะ จะไม่มีงบจะทำแล้วเนี่ย แล้วนี่ก็เกษียณมาอยู่บ้านกันแล้ว
ครับ
แล้วก็มีตาแก่ๆเนี่ยเพราะว่ามันจะหนักนะ จะสูงกว่านี้อีกนะ
ครับ
สงสัยจะต้องเข้าตัวบ้านแล้วแหละพรุ่งนี้
ถ้าในระดับน้ำตอนนี้ปัจจุบันนี้มันยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับคุณพี่จะเหมือนปี54
ก็กลัวมันจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องยกครัวเคอขึ้นไปทำบนชั้นสองหมดเลยไง
ครับผม
แล้วก็กลัวคนแก่ไง
อ๋อเพราะที่บ้านมีคนแก่
มีพ่ออายุ86ไง กลัวแกมาลื่นหกล้มไง
อ๋อครับ
หูตาแกก็ไม่ค่อยดี
ครับผม
ก็ดีนะก็เสียมาอยู่บ้านเนี่ย ก็เลยต้องมาช่วยกัน
ครับคุณพี่อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานไหนหรือว่าอยากได้รับความช่วยเหลือจาก
ก็นั่นแหละ ได้อยากให้ เขามาของชงของใช้อะไรเนี่ย มันไม่มีแล้วเนี่ย
ครับ
เงินก็ไม่มีจะซื้อแล้วเนี่ย ซื้อไปหมดแล้วเนี่ยหนุนหมดแล้ว เพราะเราไม่ได้ทำงานแล้วไง
ครับ
ก็อยู่กันเนี่ย
สถานการณ์น้ำสำหรับวันนี้ถือว่าขึ้นสูงและมาเร็วมาก ก็เราก็พยายามจะป้องกันแต่ก็ยังได้ไม่มาก เพราะว่ายังขาดอุปกรณ์ต่างๆแต่ว่าทางวัดสารลีก็ได้จัดเตรียมการป้องกันไว้ล่วงหน้า 2-3 วัน แต่ก็ดีนะถ้าเราไม่ป้องกันป่านนี้วัดสารลีนี่จะจมเป็นวัดแรกเพราะว่าเป็นวัดที่ต่ำที่สุด เราก็พยายาม จะช่วยแล้วพรุ่งนี้จะมีหน่วยงานอบต.ตำบลบางไผ่จะมาช่วยบล็อกน้ำทางด้านอุโบสถ แล้วก็ริมน้ำเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่จะใช้เส้นทางในการสัญจร วัดสารลีเป็นเหมือนด่านแรกถ้าน้ำสามารถผ่านหน้าวัดนี้ไปได้ คนอีกจำนวนมากที่เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านทางด้าน หลังถนนนี่ก็จะได้รับความเดือดร้อนกันอย่างมากฉะนั้น เราจะพยายามไม่ให้น้ำผ่านวัดสารลีไปได้ก็ จะป้องกันให้มากที่สุดพรุ่งนี้ก็จะไปดูเครื่องสูบน้ำ ที่เป็นการใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินถ้าฝนตกมาไฟดับ เราจะทำยังไง
เครื่องไดโว่ก็ใช้ไม่ได้
ไดโว่ก็จะใช้ไม่ได้ฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบน้ำมันเพื่อสำรอง ถ้าไดโว่ใช้ไม่ได้ปุ๊บน้ำมันนี่จะช่วยเราบรรเทาได้ ทดแทนได้
ซึ่งในระดับน้ำวันนี้ครับหลวงพ่อครับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นครับมากกว่าทุกวันหรือเปล่าครับ
เพิ่มขึ้นมาแต่ก่อนนี้มันเหลือ15เซนนี่น่าจะเพิ่มมาประมาณ25เซนโดยประมาณน่าจะขึ้นมาอีกประมาณ25เซน ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันสำหรับวันนี้แล้วมาเร็วมาก ทำให้ด้านนอกประชาชนต่างๆป้องกันไม่ทันบางคน ย้ายของขึ้นไม่ทัน แต่ว่าเราก็เตรียมการไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำผ่านวัดสารลีออกไปเนาะ ก็น่าสงสารวัดอื่นๆ พอดีทางวัดเขียนก็อบต.ไปช่วยอยู่นะพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาช่วยทางวัดสารลี
ในเบื้องต้นเนี่ยครับหลวงพ่อครับทางวัดสารลีเนี่ยครับได้เตรียมการป้องกันอะไรยังไงบ้างครับ
เรามองแล้วว่ายังไงน้ำก็มาแน่เราก็ สั่งทรายแล้วก็กระสอบทรายแล้วก็มีญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน บริจาคคนละเล็กคนละน้อยผ่านบัญชีของวัดสารลีเข้ามา เราก็ได้คนงานของเรือด่วนพลังงานไฟฟ้าเข้ามาช่วยกันกรอกทรายแล้วก็ กั้นแนวป้องกันปกติเหลืออีก15เซนวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานเราก็ เอาขึ้นมาอีกประมาณ60เซน จาก60เซนตอนนี้ก็เหลือประมาณ40เซนแล้ว ก็พรุ่งนี้ก็จะสั่งทรายกับกระสอบทรายเข้ามาเพิ่ม แล้วก็จะไปดูเครื่องสูบน้ำที่เป็นระบบน้ำมันอีก2เครื่อง